สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยหายไปหลายวันนะครับ ก็อยากจะบอกนะครับว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ซุ่มทำคลิปนู่นนี่นั่นอยู่นะครับ มีเกมหลายเกมเลยนะครับ ที่สนุกสนุกและอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ ที่อยากจะเอามารีวิวให้รับชมกันนะครับ แต่พอดีช่วงนี้มันติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็พยายามเคลียร์อยู่นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ กลับมาเนี่ยก็ขอคั่นด้วยเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสเลยนะครับ จะ
Of you to get in my way.
ไม่รีวิวก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะตกเทรนเขานะครับ นั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า HERO นักสู้กู้พิภพนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเกมจาก Garena Thailand นะครับ เอามาเปิดให้บริการในไทยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงระบบต่างๆ ของเกม HERO นักสู้กู้พิภพนะครับ ก็จะเป็นพวกระบบเบื้องต้นและก็ระบบเด่นๆของเกมนี้นะครับ ซึ่งก็ถ้าใครนะ
How foolish of you to get in my way.
ครับที่ กำลังลังเลอยู่หรือกำลังมองเกมนี้อยู่นะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้นะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นอยู่แล้วนะครับ อยากจะ add เพื่อน add อะไรนะฮะก็อย่า ลืมคอมเมนต์ไว้ที่
You to get in my way.
ใต้คลิปได้นะครับ โอเคสำหรับเกมนี้นะครับจะมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ และระบบต่างๆเป็นยังไงนะครับ เชิญไปรับชมได้เลยครับ
Of you to get in my way.
สำหรับระบบแรกที่จะพูดถึงนะครับก็คือระบบฮีโร่นั่นเองครับ โดยระบบฮีโร่ของเกมนี้นะครับก็จะมีส่วนคล้ายคลึงกับเกมอื่นอยู่ตรงเรื่องของระบบดาวนะครับแล้วก็ระบบ
Sometimes experience surpasses all things.
skill ซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับ แต่จุด peak จริง ๆของเกมนี้
I have nothing to say.
นะครับมันอยู่ที่คอนเทนต์ตัวละครมากกว่าครับนั่นหมายความว่าตัวละครของเกมนี้นะครับจะสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับก็คือขึ้นอยู่กับทาง Garena จะสามารถหาตัวละครมายัดลงในเกมนี้ได้นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ย
What are you waiting for?
จะ มีตัวละครที่ได้เล่นนะครับแบบมากมายมหาศาลแน่นอนนะครับ อาทิเช่นนะครับณปัจจุบันนะครับ
The courageous
ทางตัวเกมก็มีมาแล้วนะครับ
have no fear.
นั่นคืออย่างเบต้าแมนนะครับ หรือว่าโรบินฮูด อย่างนี้นะ
Time just flies by.
ก ษัตริย์คิงอาเธอร์ก็มีมาแล้วนะครับคลีโอพัตราก็มีมาแล้วนะครับ
Women are delicate creatures.
และผมเคยได้ไป ร่วมงานแถลงข่าวนะครับของ Garena เนี่ยก็ได้ประกาศไปอย่างเป็น ทางการแล้วนะครับ
I'll look after myself,
ว่าจะมีตัวละคร จากเกม
so don't worry.
MOBA ชื่อดังนะครับเกม Hero of New Earth นะครับ Hero Clank นั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จัก นะ
Always stay on your toes if you want to live.
ได้มาโลด แล่นอยู่ในเกมนี้เช่นกันนะครับฉะนั้นนะครับระบบนี้ถือว่าเป็นระบบที่ น่าติดตามนะครับและก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะ
Is there anything I should get rid of?
ครับความหลากหลายในการเล่นนะครับผมแนะนำระบบนี้เลยนะครับ
Let's see what you've got. If you've got anything.
They are hiding in the darkness.
ระบบต่อมานะครับนั่นก็คือระบบ Rune Mastery นั่นเองครับโดยระบบนี้นะครับถือว่าเป็นระบบที่แตกต่างจากเกม RPG ทั่วๆไปอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็เป็นระบบที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยพัฒนาตัวละครนะครับให้แข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้นและเป็นปัจจัยหลักในการพัฒนาตัวละครเลยทีเดียวนะครับโดยระบบ Rune Mastery นะครับทุกตัวละครนะครับจะสามารถใช้ได้เหมือนกันหมดนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เลเวลในการปลดล็อกนะครับเมื่อเลเวล30นะครับก็จะสามารถปลดล็อกทุกสล็อตนะครับให้เพื่อนๆสามารถใส่ rune ได้นะครับอ้อและที่อยากจะบอกนะครับเกมนี้นะครับไม่มีระบบ Equipment นั่นเองนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องไปหาอุปกรณ์ใดๆนะครับต้องหา rune อย่างเดียวนะครับเอา rune มาอัปเกรดนะครับ สำหรับระบบ Rune Mastery นะครับผมมองว่าจะเป็นระบบที่สร้างความแตกต่างในการเล่นเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า1ตัวละครนะครับที่เหมือนกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ rune เหมือนกันก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าจะทำให้ผู้เล่นนะครับสร้างแนวทางในการเล่นเป็นของตัวเองได้นะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างความแตกต่างนะครับแล้วก็มีแนวทางในการเล่นที่ไม่จำเจกันเป็นอย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าใครนะครับเคยเล่นเกมแนว RPG แล้วเบื่อนะครับเพราะว่าตัวละครเหมือนกันนะครับใส่ไอเทมเหมือนกันนะครับและแนวทางการเล่นซ้ำๆกันนะครับก็ลองมาเล่นเกมฮีโร่นักสู้กู้พิภพครับรับรองว่าไม่จำเจแน่นอนครับ
This was the last one.
ระบบต่อมานะครับนั่นก็คือระบบ Formation หรือระบบ Party นั่นเองนะครับโดยเกมนี้นะครับก็จะแตกต่างจากเกม RPG อื่นๆเนี่ยอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราจะสามารถจัดทีมนะครับได้ 2 ส่วนนั่นเองนะครับโดยส่วนแรกนะครับก็คือ Party หลักนะครับปาร์ตี้หลักนะครับก็จะประกอบไปด้วยฮีโร่3ตัวละครนะครับเพื่อนๆสามารถใส่ไปได้นะครับใส่ตัวอะไรก็ได้นะ3ตัวละครนะฮะแล้วก็จะมี buff ปาร์ตี้ให้ด้วยนะครับก็คือเมื่อจัดทีมตาม buff list ที่เขามีให้นะครับก็จะสามารถ ได้ buff พิเศษได้สถานะพิเศษขึ้นมาหรือว่าธาตุเดียวกันลงไปนะครับก็จะได้สถานะพิเศษขึ้นมาเช่นกันนะครับโดยที่เพื่อนๆสามารถสลับ ตัวละครนะครับใน3ตัวในปาร์ตี้หลักเนี่ยลงมาต่อสู้ได้เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นตัวที่1นะครับใกล้ตายก็สามารถกดเอาตัวที่2ลงมา buff ได้เรื่อยๆนะครับและยังไม่พอนะครับเมื่อกดตัวที่2ลงมานะครับตัวที่2ก็จะมี passive นะครับคอยมา buff เพิ่มให้อีกแล้วแต่ตัวละครนะครับก็เพื่อนๆจะสามารถไปจัดทีมปาร์ตี้หลักเนี่ย ได้แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ที่เด็ดสุดนะครับก็คือปาร์ตี้หลักจะเป็นปาร์ตี้ที่ได้ EXP นั่นเองนะครับ เวลาจะเก็บเลเวลก็คือต้องเอามายัดใส่ปาร์ตี้หลักนะฮะ ต่อมานะครับก็คือปาร์ตี้สำรองปาร์ตี้รองนะครับ หรือว่า หน่วยสนับสนุนของเกมนี้นั่นเองนะครับ โดยเพื่อนๆจะสามารถใส่ฮีโร่ลงไปเนี่ยได้ทั้งหมด 5 ตัวละครนะครับ โดย 5 ตัวละครนี้นะครับจะไม่ได้รับ EXP ใดๆนะครับ แต่จะสามารถลงมาช่วยได้นะครับ เป็นระยะเวลา 30 วิถ้าจะไม่ผิดนะครับ
I can heal you.
10 หรือ 30 วินี่แหละ น่าจะประมาณนี้นะครับ โดยที่เมื่อลงมาช่วยนะครับ ก็จะได้รับ buff passive ของฮีโร่นั้นๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฮีโร่ก็จะลงมา random skill ประมาณ 2 3 1-2 skill นะครับ ก็เอาไว้เวลาไปลุยด่านโหดๆนะครับ ก็จะสามารถ เรียกฮีโร่อื่นๆ ที่เรา level max แล้วหรือ rune เก่งๆ rune โหดๆเนี่ยมาช่วยได้นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยในการเก็บเลเวลได้ดีอีกอันหนึ่งเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวระบบเบื้องต้นของเกมนี้นะครับ โดยที่เลือกมาเนี่ยจะเป็นระบบหลักๆของเกมนะครับ ที่ มองดูแล้วเด่นๆนะครับของเกมนี้เลยนะครับ ส่วนระบบปลีกย่อยอื่นๆนะครับ ก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยแวะเข้าไปเล่นกันซะมากกว่านะครับ ก็ลองไปเล่นกันเองนะฮะรับรองคุณจะติดใจแน่นอนนะครับ สำหรับผมนะครับกับเกมนี้นะผมชอบนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์เกมหรือคอนเทนต์ในเรื่องฮีโร่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเกม RPG บนมือถือนะครับ เพราะว่าตัวละครมันเฟี้ยวฟ้าวอ่ะบางตัวอย่างเบต้าแมนเงี้ยอย่างไอเอาฮีโร่แคลงจากฮอลลงมาเล่นอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเกมมือถือมากๆนะครับ ฉะนั้นใครนะครับที่กำลังมองหาคอนเทนต์เยอะๆ หรือว่าไม่จำเจกับเกมอื่นนะครับ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองเล่นเกมฮีโร่นักสู้กู้พิภพดูแล้วกันนะครับ โอเค เอาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครนะครับ ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นเกมนี้แล้วนะครับ หรือว่ากำลังเล่นเกมนี้อยู่นะครับ แล้ว ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ผมอยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยแวะนะครับ เข้าไป เขียนรีวิวนะครับ ให้กับเกม HERO นักสู้กู้พิภพได้จากที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าไปช่วยกันรีวิวเยอะๆนะครับ ผมมีเกมอื่นอีกมากมายนะครับ ให้ช่วยกันรีวิวนะฮะ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยกด subscribe channel นะครับ ผมก็อยากจะขอ ให้ช่วยกด subscribe สักนิดนึงเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ที่จะทำคลิปดีๆออกมานะครับผมอยากจะ ทำคลิป channel นะครับ ที่แนะนำเกมมือถือดีๆนะครับ ทั้งนอกสายตาและที่เป็นกระแสนะครับ เอามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันถึงที่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องล่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ รับรองเด็ดแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ